สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสาธิตวิธีการตั้งค่าการใช้งานต่างๆของกลอนประตูรุ่น MG02N นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ใช้นิยมใช้แล้วก็ติดตั้งง่าย สามารถใช้กับประตูได้หลากหลาย ทั้งประตูอลูมิเนียม ประตูบานไม้ นะครับ อ่ะเราดูส่วนประกอบในการติดตั้งก่อน ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราก็ ต่อสาย 2 เส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับกับเส้นนี้นะครับ เพราะว่าในแพ็กเกจก็จะมีตัว front นะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะมีเส้นสายไฟมา 2 เส้นนี้ เราก็ลอดรูในนี้นะครับ ลอดรูนี้ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ เราก็ควรจะใช้เป็น alkaline 4 ก้อน นะครับ ก็ติดตั้งอยู่ลักษณะตำแหน่งแบบนี้ สำหรับกลอนประตูรุ่นนี้ก็ถ้าสมมุติว่า มันจะมีตัวที่ อยู่กับที่สำหรับให้ตัวกลอนตัวนี้เข้าไปล็อกเนี่ย ถ้าสมมุติว่าตัวนี้ เรา ปิดประตูมันจะล็อกโดยอัตโนมัตินะครับ ดูนะฮะ ถ้าเรานี่ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์เป็นแม่เหล็ก ถ้าเราปิดประตูมันก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับ เราก็ปลดล็อกไปก่อนปึ๊บ โดยมาตรฐานมันจะยังไม่มีรหัสให้เพราะนั้นเราสามารถปลดล็อกได้โดยลายนิ้วมือ นะฮะ อ่ะเรามาเริ่มขั้นตอนในการ ตั้งค่าต่างๆสำหรับผู้ใช้งานหรือว่าลูกค้าที่ซื้อไปครั้งแรกนะฮะผมก็อยากจะอธิบายว่า ในขั้นตอนการติดตั้งอ่ะเราจะแบ่ง ลักษณะผู้ใช้งานเป็น 2 ลักษณะก็คืออันที่ 1 เรียกว่าแอดมิน นะครับอันที่ 2 เรียกว่า user แอดมินมีหน้าที่ ตั้งค่าต่างๆ รวมถึงรหัส แล้วก็สามารถที่จะ ยกเลิกหรือว่าลบ user ได้ นะครับ แต่ user เนี่ยไม่สามารถ ตั้งรหัสได้เหมือนแอดมิน user มีหน้าที่เข้าออกได้อย่างเดียว นะฮะ โอเค ก็ เราต้อง ตั้งค่าก่อนโดยใช้รหัสแอดมินเพราะนั้นคุณลูกค้าก็ต้อง ให้คนที่จะเป็นแอดมินเนี่ยมาตั้งค่านะครับ อันดับแรกเราก็หัวมันขึ้นมา
Input unlock information.
แล้วก็ ใส่รหัสโรงงานนะครับ ก็คือดอกจันสี่เหลี่ยม
Input administration information.
นะครับ แล้วก็กด 1 2 3 4 5 6 สี่เหลี่ยม
Press 1 for administrator setting.
มันก็จะ เข้าเมนู การตั้งค่าแล้ว
Press 2 for user setting. Press 3 for system setting.
นะครับ
4 to reboot system.
โอเค เรากดเลข1นะครับ
Press 1 to add administrator setting. Press 2 to delete administrator. Press 3 networking setting.
โอเค เรากด1นะครับ add admin
Input administration information.
อันดับแรกเราอาจจะตั้งโดยใช้ password สมมุติผมตั้ง password นะครับ 111 111 แล้วก็สี่เหลี่ยม
Please input again.
กดอีกทีนะครับ 111 111 โอเค
001 Successful.
โอเค
Input administration information.
คราวนี้เราจะตั้งโดยสแกนนิ้วมือนะครับ สแกนนะฮะ
Please input again. Please input again. Please input again. 0 0 2 Successful.
4 ครั้ง นะครับ ในการ
Input administration information.
ใส่ สแกนนิ้วมือ อันนี้เราจะตั้งโดย การ์ดนะครับ เราก็ใส่เข้าไป
0 0 3 Successful.
อันนี้ก็เข้าไปละข้อมูลก็เข้าไปเรียบร้อย
Input administration information.
พอเราตั้งจริงๆมันก็จะตั้งได้อยู่ประมาณ 3 รูปแบบก็คือมีสแกนนิ้ว มี password แล้วก็มีการ์ดนะครับ การ์ดเนี่ยในแพ็กเกจให้มา 2 อัน เราจะใส่อีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ
0 0 4 Successful.
ก็ถ้ามีการ์ด 2 อันละเขาก็จะบอกว่าแอดมินเนี่ยมี 4 รหัสเรียบร้อยแล้วนะฮะ
Input administration information.
คราวนี้เราจะออกจากแอดมินนะครับ เพื่อที่จะไปตั้ง user ก็คือให้สมาชิกในบ้านมา ทำการสแกนนิ้วมือ หรือว่าตั้ง password แต่ละคน เราก็เมนูออกเราใช้ดอกจันนะครับ เป็นการออกหรือการ back ออก
Press 1 to add administrator setting.
ส่วนสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นการ
Press 2 to delete administrator.
enter หรือ
Press 3 networking setting.
confirm นะครับเดี๋ยวเราออกไปก่อน ออกไปเมนูแรก ก่อน
Input unlock information.
ขั้นตอนที่เราจะตั้ง user ก็เหมือนเดิมก็คือเราก็ใส่ดอกจัน
Input administration information.
แล้วก็สี่เหลี่ยม กดรหัส password ที่ตั้งมาสักครู่นะครับ 111 111 แล้วก็สี่เหลี่ยม โอเค มัน จะเข้าแอดมินได้
Press 1 for administrator setting.
ละ
Press 2 for user setting.
เรากด user
Press 3 for system setting.
ก็คือ 2 ครับ
Press 4 to reboot system.
2 ก็คือ ตั้ง user
Press 1 to add user. Press 2 to delete user.
เขาบอกว่าที่ 1 ก็คือ add user ที่ 2 delete user เรา add นะครับ กดเลข1
Input unlock information.
โอเค เราก็ให้ user มากดรหัส เช่นนะฮะ รหัส โอเค ผม ใช้ 222 นะครับ
Please input again.
โอเค อันนี้ตั้งรหัส
0 1 0 Successful.
user เรียบร้อยละ โอเค คราวนี้ให้ user มาสแกนนิ้วมือนะฮะ
Input unlock information.
ผมเอาอีกนิ้วหนึ่งเนาะ ลองสแกนดู ไม่ติดทำไม
Please input again.
จะกดประมาณ 4 ทีนะครับ
Please input again. Please input again. 0 1 1 Successful.
โอเค อันนี้ user คนที่ 1 ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
Input unlock information.
ก็จะมีแอดมิน1คน user 1 คน คราวนี้เราออกไปก่อน
Press
โอเค เดี๋ยวเราลองมา connect กับ Wi-Fi นะครับ connect กับ Wi-Fi ก่อนอื่นเราใช้แอปของ Tuya นะครับสำหรับอันนี้เราใช้แอปของ Tuya อันนี้นะฮะเพราะนั้นคุณลูกค้าก็ต้องโหลดแอปตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เนี่ยมันก็จะมี ในแอปก็จะมีรายละเอียดพวก อุณหภูมินะฮะแล้วก็พวก พยากรณ์อากาศแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแอปของเขาเดี๋ยวเราต้องทำการ add ก่อน วิธีการ add เราต้องเข้ารหัสแอดมินก่อนนะครับก็ปลุกมันขึ้นมา
Input unlock information.
ดอกจานสี่เหลี่ยม
Input administration information.
ใส่รหัสนะครับหรือว่าจะลองสแกนนิ้วก็ได้นะที่เป็นนิ้วแอดมิน มัน ก็เข้ารหัสได้ละ
Press 1 for administrator setting. Press 2 for user setting. Press 3 for system setting. Press 4 to reboot system.
เดี๋ยวเราลองเข้า
Press 1 for voice setting.
3
Press 2 for unlock mode. Press 3 for language setting. Press 4 time setting. Press 5 for changing room number.
อ๋อไม่ใช่ต้องไปเมน
Press 1 for administrator.
ู 1
Press 1 to add administrator setting. Press 2 to delete administrator. Press 3 networking setting.
โอเคเราเข้าเมนู1นะครับ Add Admin แล้วก็ไปกดเลข3
Press 1 hotspot connection. Press 2 intelligent connection.
ผมกดเลข1ผมใช้ Hotspot นะครับโอเคตอนนี้เสร็จแล้วเราก็มาเข้าที่แอป Tuya นะครับแล้วเราก็บวก Add Device Add Device แล้วก็ไปเพิ่มที่ อุปกรณ์กรและล็อก อุปกรณ์กล้องและล็อกนะครับใช้กล้องและล็อก ไปที่ประตู ตัวล็อกประตู Wi-Fi เนี่ยนะมันจะโอเคตัวล็อกประตู Wi-Fi ปั๊บ มันก็กดถัดไปนะฮะ confirm ไปที่ AP mode นะครับก็คือเป็น Hotspot ตอนนี้มันก็ จะไปเชื่อมต่อละ ก็รอจนกระทั่งมันปล่อยสัญญาณ Hotspot ออกมานี่ Smart Life นะครับ Smart Life ละแล้วก็กดเข้าไปเพื่อที่จะเปลี่ยนสัญญาณมือถือให้เราไปเชื่อมต่อกับ Hotspot ก่อน พอมันเชื่อมต่อได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด back กลับไป เนาะพอ back กลับไปมันก็จะทำการ add device ละ
Successful.
มันเสร็จละมันเจอกันละแล้วก็เสร็จสมบูรณ์นะฮะอันนี้มันก็ connect ละ คราวนี้ประโยชน์ก็คือว่าเวลาเรา add Wi-Fi กับโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วเนี่ย ในกรณีที่เราไม่อยู่บ้าน หรือว่าเราอยู่ชั้น 2 ชั้น 3 หรืออยู่สถานที่ไหนก็แล้วแต่มีคนที่อยากจะเปิดประตูเข้ามา เราก็สามารถให้เขาrequest ในการรีโมทในการเปิดได้ โดยการกด 9 กับดอกจันไอ้9กับสี่เหลี่ยมนะครับ สัญญาณก็จะถูกส่งเข้ามาที่มือถือเพื่อให้เรามากดปลดล็อกสมมุติผมให้มันล็อกก่อนเนาะให้มันล็อกโดยการปิดประตูก่อน สมมุติมันปิดประตู สมมุติมันปิดประตูปั๊บโอเคตอนนี้ประตูมันปิดแล้วนะ โอเค ถ้าเราจะเปิดมันก็มีหลายวิธี อันที่หนึ่งการเปิดโดยใช้การ์ดนะครับ ปึ๊บ
Unlocked.
วิธีการเปิดอันที่หนึ่งก็คือเปิดใช้การ์ด อันที่สอง ในการเปิด สมมติผมจริงๆในฝาหลังมันจะมีตัว knob hand knob ที่สมุนปิดเนาะ เราไม่ได้ประกอบเพื่อที่จะให้เห็นข้างใน สมมุติเราปิดปึ๊บ โอเค ปิดมา โอเคคราวนี้เราลองใช้รหัสนะครับ หรือลายนิ้วมือของแอดมินหรือ user ก็ได้ ถ้าเราสแกนไปปุ๊บ สแกนถ้าลายนิ้วมือตรงกันมันก็ จะเปิดนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้วิธีรหัสเนาะ โอเค เราลองใช้รหัสนะครับ สมมติผมใช้รหัสของ user ก็ได้หนึ่ง ปลุกมันขึ้นมาก่อน
Input unlock information.
แล้วก็สี่เหลี่ยม
Unlock.
โอเค มันก็จะปลดละ เมื่อกี้เป็นรหัส user นะครับ คราวนี้ในกรณีที่เราจะปลดล็อกผ่าน Wi-Fi นะฮะ ปลดล็อกผ่าน Wi-Fi โอเค ก็ให้คนที่อยู่หน้าประตูเนี่ยนะฮะ ปลุกมันขึ้นมา กด
Input unlock information.
เลข 9 แล้วก็สี่เหลี่ยม นะฮะ แล้วก็เราลองมาดู ที่
Requesting remote unlocking.
ตัวแอป Tuya นี่นะครับ สักครู่เนี่ยมันก็จะมี request ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะบอกแล้วว่าคลิก อะไรนะ คลิก Open Remotely นะครับ เราก็ถ้าเรากดปั๊บ มันก็จะให้ confirm ในการยืนยัน ถ้าเรายืนยันเนี่ย ประตูก็จะเปิดอัตโนมัติเลย โดยที่เราไปอยู่ข้างนอกก็ได้ หรือถ้าเราไม่สะดวกกดเปิด เราจะใช้รีโมท password ก็ได้ ก็คือเราก็ ใช้เป็นคล้ายๆ OTP นะฮะ ก็คือเป็นรีโมทที่ใช้ครั้งเดียวให้สำหรับคนที่อยู่หน้าประตูกด เราก็ นี่นะฮะก็คือตอนแรกเนี่ยพอเข้าแอป Tuya มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เราก็ เลื่อนไปด้านขวาเลื่อนไปด้านซ้ายแล้วก็ กดอันนี้คลิกเป็น copy password หรือว่า dynamic password ออกมาก็ได้ password ตรงนี้ปุ๊บเราก็อาจจะ capture หน้าจอส่งให้คนที่อยู่หน้าประตู เพื่อที่จะ กดนะฮะรหัสนะครับเราลองกดรหัสดูนะครับ ปลุกมันขึ้นมาก่อนนะครับ
Input unlock information.
24016620 แล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะครับโอเคตอนนี้มันก็
Unlock.
เปิดล็อกเรียบร้อยแล้ว นะฮะเพราะนั้นเราสามารถที่จะใช้การปลดล็อกทางไกลได้2แบบ ก็คือใช้ การปลดล็อกโดย Wi-Fi ก็คือเราปลดล็อกแบบรีโมทกับเรา create ตัว Dynamic Password เป็น OTP ส่งอาจจะ capture หน้าจอส่งให้กับคนที่อยู่หน้าประตูเพื่อที่จะกด เปิดประตู นะฮะ ก็ สรุปนะฮะ แอดมินมีหน้าที่ตั้งค่า พวก password ตั้งค่าแล้วก็รวมถึงนอกจากตั้งแล้วก็ยังสามารถลบได้ด้วยนะฮะ เราสามารถ restart หรือว่า
Input unlock information.
initial ระบบได้นะฮะเราก็เข้าเมนูแล้วก็ใส่
Input administration information.
รหัสของแอดมิน โอเค นะครับ
Press 1 for administrator setting, press 2 for user setting, press 3 for system setting, press 4 to reboot system.
เรากด reboot ปุ๊บ
Input administration information.
เขาก็จะให้เรา confirm รหัสอีกทีหนึ่ง ตอนนี้มันก็กำลัง reboot หรือว่า initial ระบบเพราะนั้นข้อมูลทุกอย่างก็จะถูกลบหมดเลย
Successful.
อันนี้ก็เป็นบทบาทของแอดมินซึ่งแอดมินก็ต้องจำรหัสไว้ดีๆนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้เผื่อถ้ามีท่านใดสงสัยยังไงก็ส่งถามผ่านแชทมาที่ facebook.techsmarthome ก็ได้นะครับขอบคุณครับ